เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ส่วนคู่นี้ เอ๊ะ อะไรยังไงไหนเล่าสิ
ยังไงยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
โบเมลดาก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าตอนนี้น้องนั้นโสดแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าเวลาที่น้องโพสต์ IG อะไรไปเนี่ย ก็มักจะมีหนุ่มคนหนึ่งที่เล่นมาอย่างรวดเร็วในการกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย ยังไง อุตะอุตะ
เอ้ยใครกันเอ่ย
ยังไงคะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่ทั้งคู่เนี่ยไปเล่น MV เพลง Are You OK หรือว่า โอเคหรือเปล่าของ
อ่า
Century ที่ featuring กับพี่ก้องสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คู่นี้เนี่ยมีข่าวมีคราวอะไรออกมาให้เรานั้นได้ติดตามกันกำลังพูดถึงหนุ่มอาเล็กธีรเดชค่ะ
อ่า ค่ะ
ที่โผล่เข้ามาคอมเมนต์ข้อความต่างๆนะคะ แล้วก็ภาพต่างๆที่น้องโบเมลดานั้นได้โพสต์ลงใน IG ค่ะ
อืม
อย่างภาพล่าสุดก็เนี่ยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาหนึ่งใน
ค่ะ
MV นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โบเมลดาเนี่ยลงภาพนี้ด้วย
อุ๊ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไงอะไร
ชวนให้มาจีบไหม
อ่ะ โอ้ยจีบ
ก็บอกชัดๆกันไปเลยว่าตอนนี้ จีบได้นะจ๊ะ เปิดใจแล้ว
อ่า
หลายคนก็เลยจับตาไปที่อาเล็กธีรเดชอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าโผล่เข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็แอบกดไลค์ทุกรูปเลยนะ
นั
นัก่สืบของเราก็ช่างเสาะแสวงหาเข้าไปดูว่า
น นั่นไง
หนุ่มอเล็กนั้นกดไลค์ให้แค่ไหนอย่างไร
อืม
หลังจากที่ประกาศว่าเป็นโสดแล้วก็บอกว่าหัวใจว่างมากสุดๆนะคะ ก็ดูว่าจะฮอตมากจริงๆสำหรับสาวโบเมลดา เรียกว่าตอนนี้เธอคือขวัญใจของหนุ่มๆที่อยากจะรับอาสามาดูแลหัวใจ
อืม
ให้น้องโบนั้นกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างที่เราก็เห็นนะน้องน่ารัก
โอ้ ค่ะน่ารักน่ารัก
สวยน่ารักและเป็นสาวอารมณ์ดี
ค่ะ
จะเห็นว่าใน IG แคปชั่นแต่ละภาพของโบเนี่ยออกจะฮาฮากวนๆอยู่บ่อยๆนะคะ และล่าสุดก็อย่างที่บอกว่าโบเนี่ยลงภาพจีบ
ค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นที่ดูเหมือนว่าจะบอกใครเป็นนัยๆหรือเปล่าด้วยประโยคที่ว่าจีบหนูหน่อย
เอ๊ยยังไง ค่ะ
หนูเปิดใจละ
โอ้ย
แอะแอะ
น่ารักค่ะ
เปิดประตูให้ขนาดนี้แล้วนะคะ
อ่า
พร้อมกับปิดท้ายว่าว่าไป
โอ้ว่าไป
และแคปชั่นนี้เองก็ทำให้ชวนสงสัยหนักมากนะคะเพราะว่าพระเอกอาเล็กธีรเดชของเรา
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็โสดเหมือนกันไง
อ่า
คนโสดกับคนโสดอะอะไรอะไรมันก็อาจจะเป็นไปได้ไหมยานะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ซะเร็วเลยค่ะ
เออ นั้นไง ไม่แน่นะไม่แน่นะ
หลายคนก็เลยแอบ
ค่ะ
เอ๊ะ ยังไง อะไรไหนเล่าสิในจุดนี้เราก็อยากรู้นะคะ
เออ
เพราะว่าอเล็กก็มาบ่อยเหมือนกับแบบตั้งเตือนเอาไว้อะ
ค่ะ
ว่าโบจะโพสต์ไอจีตอนไหนอะ
แบบมันมีกระดิ่งไงติ้งแจ้งเตือนละโพสแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยก็เลยรีบเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เนี่ยเราไม่รู้ว่า
ค่ะ อืม
จะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไรแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็แอบเชียร์เพราะน่ารักทั้งคู่จริงๆค่ะ
อุ้ย ต้องรอดู ใช่ต้องรอดูต้องติดตามด้วยนะคะสำหรับคู่นี้น่ารักทีเดียว